เราก็อยู่กันที่แก่งกระจานนะคะ เฟื่องฟ้ารีสอร์ทที่จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวพวกเราก็จะ <laughs> เดี๋ยวพวกเราก็จะไปล่องแก่งกันนะคะ
วรกลินค่ะ
อ๋อพวกกลิน เดี๋ยวเราก็ตีโป่งกันนะ
อย่าไปแก่พามาเลี้ยงค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาทีมงานนะคะ ล่องแก่งเลย เดี๋ยวเราไป ตามไปล่องแก่งกัน เย้ทางลงเรือกันแล้วนะคะ โหสามลำนี้เราจะไปซิ่งกันแล้วค่ะ ไปค่ะพร้อม พร้อมเลยค่ะนี่กับกับนี่ค่ะ เราก็เวลาไปแล้วนะคะ
ทำไมล่ะแกใส่อะไรอยู่เนี่ยยก
ลำนู้นสบายดีไหม
สบาย ยกมือสิสบายดีไหมสบายดี
ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไปค่ะ สบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ พี่น้อยกินแล้วสบายดีไหม
พี่ถ้าพักขวดปิวมานี่นะเว้ย
แต่พอขวดมา
ไม่เป็นไรอย่าเปิดนะ อร่อยมาอย่าเปิด
เปิดเอาน้ำมาด้วย
เดี๋ยว
กินไว้กินไว้
เออ
เอาเอา
พี่นุชไปยัง จริงไหมจริงไหมจริงไหม
ผู้ชายผู้ชายบ๊ายบายค่ะ เอาต้นไม้
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
โอ้โหมะม่วง
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์สาดไปเออ เออเออ นี่ค่ะตอนนี้นะคะสามลำของเรานะคะนี่จำเบอร์ โอ้
โอ้ยเร็วเรือคนแก่แซงแล้วเร็ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
มาแล้ว ดีลูกค่ะ
จ้าเร็ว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 
เว้ย
เร็ว โอ้
เรือคนแก่เนี่ยไม่ร้องเพลงนะจ้ำอย่างเดียวเลย
เอ้ ย เอามาแล้ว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 
มาเร็ว
ไม่พาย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 
ก็ขอมันแห้ง
ที่เขามาแทงก็เอาแต่นอนร้องไห้เพราะมันทุกวันกับพี่ไอ้เอาใจเสียดายเดี๋ยวไอ้ไม่ได้เอาคนมามันแห้งเออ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  เออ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 
เจ็บคอมากเลย เจ้าเจ้ามึง
You come from?
พี่จอดพี่จอดเซเว่น พี่จอดเซเว่นน่ะเด็กก็ไม่เว้นยายหน่อยนี่
อุ้ยอุ้ย น่ารัก Where you come from?
เขาเป็นอะไรกัน จะปลูกไง ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยไม่ปลูก
น่าลงไปเยี่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ เอาอีระวังระวังระวัง